เรือบองรีโล เฮ้ยมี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  อ่า โชจินบูบับ เจ จี แล้วก็เล่นเซติจิสโลคู่กับอ้อยแล้วก็เอ็กโค ยูมิด้วยใช่มึงก็โลเยอะเกินเพื่อน ขอแค่อ้อยพอได้ไหม เอ็กโคดีกว่าโลคู่เอ็กโคดีกว่า เฮ้ยเรือบองแต่ว่าเอา item ด้วย ไปแล้วด้วยเรือบองผมว่าน่าจะใช้เทียเยอะว่าผมหยิบเทียก่อนดีกว่ามั้ง เอาเทียมาก่อนแล้วกันใช้สามอันน่ะเยอะเกินสวัสดีครับสวัสดีคุณอ่าวรุษครับอ่านี่ขายขาย ขายขาย ตอนแรกผมลืมซื้อ Echo นะมันขึ้นมาใน shop อยู่นี่เก็บทำ เจ จี ไอ้ระบอร์ดผมบินสีกมาได้ยังไงวะเนี่ยของก็สแลมไม่ได้ เทียออกตามเมื่อกี้หมดแล้วเออจริง เชี่ยเมื่อกี้แม่งออกไม่หยุดเทีย เล่นแมวไงให้รอดเล่นไอเนี่ยครับเอ่อรีโลคู่หมาเนี่ยไอตัวเนี้ยนะไอนาฟิลิอะ แล้วก็โลแมวใส่บูบับ เจ จี แล้วก็อะไรก็ได้อีกอันหนึ่ง โคตรแรง ผมเคยเล่นผมเคยเล่นไว้ใน stream อยู่มั้งแต่น่าจะหลายวันแล้วทำนาชอผมอยากใส่สองเล่นแคสเลยเด เนี่ยผมอยากใส่เนี่ยแล้วก็บูบับอะ โชจินแล้วก็บูบับอะอีกชิ้นหนึ่งก็ เจ จี อะ นาชอนี่น่าจะเอาไปใส่ให้แมวแต่ผมก็อยากได้ของแท้งนะผมก็อยากเก็บเบลไว้ทำของแท้งกันอะตัดหงตัดฮิวอะไรเงี้ยรอก็ได้รอก็ได้รอคลิปดูช่องนี้บ่อย นี่คอมเมตามาเล่นเอาคอนเทนต์จะมาสาม มาสามจะครบเดือนแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะเซตเนี้ยมัน มันไม่ค่อยมี comp ที่แบบมันถ้าเทียบกับเซตที่แล้วอะไอ้เหี้ยผมก็เล่นคอนเทนต์บ่อยแล้วเว้ยเซตสิบสามอะ แต่ผมก็ rank ขึ้นอยู่นะผมก็ไปชานจง Challenger ได้อยู่ติด top ร้อยสองร้อย ก็เล่นคอนเทนต์มาตลอดแต่เซตนี้คือเล่นคอนเทนต์นอก meta คือแม่งไม่รอดเลยเว้ยเซตที่แล้วผมก็คอนเทนต์จ่าอยู่เหมือนกันแต่เซตนี้มัน นั่นแหละรอเซตสิบดีกว่าเจอกันเซตสิบ โคมาแล้วเอ้ยหรือว่าเราไปเล่นเวกดีวะ เวกเอ็กโซสไนพาคอนเทนต์ตลอดเออนั่นแหละไอ้ Powder Fighter ผมยังเป็นยังเป็น comp ไอ้นี่ได้อะ <laughs> ที่ผมเล่นไว้ไอ้ Powder Powder Fighter อะโคตรมันตอนแรกผมก็เห็นคนใน rank นั่นแหละเล่นผมก็เลยลองเอามาเล่นดูเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเก่งเฉยเลย Powder Fighter โอเค ของดีอยู่นะ สวยเลยสรุปเราเล่นไอ้นี่เนาะเรือบองนี่แหละแต่ว่าขาดโชจินอยู่ นี่เราได้ตัดฮิวละ ได้ตัดฮิวแล้วทำสอง เจ จี ไปก่อนไหมเดี๋ยวค่อยใส่ให้แมว เออทำไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเล่นแมวนี่แหละ ไม่รอดจริงครับ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงแปดตลอด อืม ผมอยากเล่นเซตสิบแล้วจำได้เคยเล่นตอน tft ลงโทรศัพท์แรกๆเลยตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นโคตรมันด้วยรอเลยเซตสิบเดี๋ยวมาแน่แม่จ๋ามาหรือเปล่าไม่รู้นะเฮ้ยขอบคุณครับ
อราครหนับหนุนหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยขอบคุณครับ
แวะมาเป
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ request comp ได้นะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไล่ทำเลย เพราะผมก็หาคอนเทนต์เล่นอยู่เหมือนกัน <laughs> request comp ผมได้นะ เรอบองสามแรงโดนหลายตัวเอ้ยนี่แหละผมจะ roll เลอบองนี่แหละคิดถึงน็อกเทิร์นตีไกลมากๆเซตที่สามมันก็ทำได้ดีอยู่นะ แล้วยิ่งดู arcane ด้วย เอาจริงๆเซตสิบสามเนี่ยผมยกให้แบบ เป็นเซตที่แบบในใจผมพอๆกับเซตสิบเลยนะแต่ที่เซตสิบมันแบบขึ้นมาเหนือกว่านิดนึงเพราะว่าเซตสิบมันเป็นเซตแรกที่ผมเล่นเว้ยเซตสิบมันเป็นเซตแรกที่ผมแบบเล่นอะแล้วผมแบบโอ้โหไอ้เหี้ยสนุกว่ะอะไรเงี้ย สิบสามก็คือนั่นแหละก็พอกันแหละมันก็เล่นได้เยอะเล่นได้สนุกแต่ว่าผมให้เซตสิบเยอะกว่าเพราะอย่างที่บอกแหละ เอ่อเมสวิล เรนนิ่งโก อืม เอาเมสวิลแล้วกันเอ้ยนี่ดีอยู่สเปลวิเวอร์สเตทสเปลวิเวอร์ ขึ้นไปเลยดีกว่ามั้งหาเซดิจิตสักตัวหนึ่ง อืม มาแล้วหนึ่ง
Secrets are coins better saved than spent.
เอามันลงไปโง่ๆมันก็ damage เป็นพันอยู่นะไอเชี่ยเนี่ย บี เอส แมวของอะไรครับผมชอบบูบัฟ เจ จี แล้วก็บวกหนึ่งนะครับอะไรก็ได้ บูบัฟ เจ จี อะควรมีแล้วก็อะไรก็ได้ครับอีกชิ้นหนึ่ง เมื่อก่อนเล่นเซตสิบแต่โง่อ่านอังกฤษไม่ออกเลยเลิกเล่นเอ้ยมันเปลี่ยนภาษาได้นี่ เคยจำได้อยู่เพลงมันมันเป็นแนวไอ้เนี่ยครับ mix เพลงอะลง comp ไหนไปแล้วมันก็จะมีเพลงตาม comp นั้นอะนั่นแหละคือจุดที่ผมชอบที่สุดในเซตนั้นเลยเว้ย คือที่มันทำให้เป็นแบบที่หนึ่งในใจเพราะว่าตรงนั้นแหละอย่างเช่นแบบเล่นลงแจ๊สไปแม่งก็เป็นเพลงแจ๊สอย่างเงี้ยลงเพนตาคิวแม่งเป็นเพลงล็อกไอ้เหี้ยคือแบบชื่อ enjoy สัสๆตอนนั้นนะใช่ไหมแบนเออเห็นไหมลงไปโง่ๆแม่งก็ damage เกือบพันอย่างที่ผมบอกเลย ตัวแม่งปัญญาอ่อนแต่ประเด็นเลยผม ผมเก็บตังค์แล้วกันค่อย roll อยากเปิด strategist ให้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยว roll เลบองให้สามวันแล้วกันเพลงมันเพราะจัดอืมใช่แล้วเพลงแม่งดีมากเซตสิบอ่ะเอ่อมีโอกาสลอง augment เปิดแท ได้ห้าตาไหมครับไม่เคยเห็น ถ้าเกิดผมเจอบ่อยนะ augment ที่สองอะไอ trait tracker อะแต่ถ้าเกิดผมจะให้ผมเลือกจริงๆผมต้องได้ augment แพนด้าไอไอของ augment แรกมาก่อนปะ เพราะว่าได้มาแล้วแม่งก็เหมือนไร้ประโยชน์อะถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราไม่มีแบบไอ้นั่นอะแพนด้า ตาแม่งก็สุ่มอะ เสียดายตอนนั้นเล่นเทียเป็น comp เดียวเนี่ยเดี๋ยวรอมันกลับมาครับไม่รู้จีไอ้ Golden แม่งจะเอาเข้าไหมแต่มันควรจะเอาเข้านะรอเข้า Golden แล้วก็นั่นแหละยาวๆเลยเปิดสาม street รอเนโกโอเคได้ครับ เฮ้ยนี่ไงตาเซติจิตอยู่ตรงนี้แหละทุกคนไอ้เช่นแล้วผมเลือดร้อยอ๋อโดนอักเมนแฮกเนาะไม่ใช่อักเมนแฮกคุณผิดไอ้ออฟออฟแฮกได้เลือดว่าไม่เลือดร้อยสิบสองร้อยสองคุณผิดเอ้ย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  stop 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 it โอเค โอเค thank you bro ไลออดบิดคมๆไม่น่าหรอกมั้งเพราะว่าเนี่ยเซตหนึ่งอะอย่างน้อยมันต้องเอาแบบไอ้นี่มาเว้ยเอาเอาแบบเซตเซตเซตอื่นเข้ามาอย่างเซตที่แล้วใช่ไหมเซตที่สามมันก็เอา สี่จุดห้า เข้ามายังไงมันก็ต้องเอาเข้ามาเว้ยไม่งั้นคือคนเล่นมันจะเบื่อเอาเซตนี้เล่นเล่นไม่เกินสองเดือนก็เบื่อแล้วไอ้เชี่ยผมเล่นยังไม่ถึงเดือนผมยังเบื่อเลย <laughs> เล่นยังไม่ถึงเดือนผมยังเบื่อเลย แล้วกูจะเอาธนูไปทำอะไรวะเนี่ยทุบแม่งเลย ขอมกูเล่นตีไวมากมั้งไอเวน ขอดาบนะเพื่อน โอเคไม่แย่ สองแทง สองอันเอออ๋อไอ้นี่ไงเออผมเทเทคเอ้ยผมเทเบิลสแคป <laughs> เทเบิลสแคปตอนแรกผมก็งงว่าทำไมกูได้สองอันวะ เออเออเออเทเบิลสแคปครับ ไอ้เจ้าโกงจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมเปิดมาแล้วแม่งเป็นแบบ street สองอันอะไรเงี้ยนี่คือ วนหัวรถอย่างไวเลยนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นป่าวะเอ็กโซเทคยังเล่นได้ไหม ได้ครับเฮ้ยใช่หรือเปล่าเป็น street สองตาหรือเปล่าเฮ้ย ผมว่ามันเกมมันคงไม่เล่นง่ายขนาดนั้นหรอกมั้งทุกคนแต่ผมเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเรา แล้วเราบอลกูอะ ผมรู้ทุกคนอยากดูแน่นอน เรามันสายคอนเทนต์ไง สตีด Huh? Huh? ไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย <laughs> เหี้ย Come on man เฮ้ย What the fuck <laughs> เฮ้ย ปับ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 เป็นเรื่อง ไอ้เหี้ยเทรดมีมากมายเว้ย <laughs> ฮู้เกมมันเล่นง่ายว่ะไอ้เหี้ย เชื่อเกมนี้มันเล่นง่ายว่ะโหลดกันมานะครับทุกคนเกมแม่งเล่นโคตร enjoy เลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยบ้าพวกเนี้ย โอ้ย โอ้ย หรือบองมึง street ไปก่อนดีกว่าเพื่อน เฮ้ยมึงมึง street ไปก่อน แต่ผมหานี่ยังไม่เจอเลยนะ ประเด็นเลยอะ ผมยังหาไอ้ไซล่าไม่เจอนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมต้องโลก่อนนะโลเวลแปดก็ได้เราเรื่อยๆนะไม่รีบ เราชิวๆโอ้โหไอ้เชี่ยเกมแม่งเล่นง่ายจังวะตานี้ที่มันเล่นง่ายหรือผมเล่นเก่งเกินไปวะผมน่าผมว่าน่าจะเป็นอย่างที่สองวะ <laughs> เล่นง่ายวะเกมนี้เกมนี้มันเล่นง่ายจังวะ เอ่อเซโคก่อน เวลแปดครับเวลแปดครับหาซิกตัวหนึ่งช่วยแบก <laughs> เปิดโปรสแกนบอร์ดเอออันนี้อันนี้สาระนะอันนี้สาระมันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนแบบว่าเราจะไอเนี่ยเออเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพูดต่อ ทำ item ก่อนเดี๋ยวผมแพ้ อันนี้ผมจะเก็บไว้ทำโชจินเนาะ มันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราได้ tome มาแบบนั้นอะมันเป็น trick จากเซตก่อนๆแล้วอะคือถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้อะ มันเป็นความเชื่อหรือมันเป็น trick จริงๆผมก็ไม่รู้นะไอ้ tome มันอะเห็นปะผมจะทิ้งไว้รอบหนึ่งให้มันแบบอ่านบอร์ดอะ ว่าแบบเออมีโอกาสออก trade อะไรแบบเนี้ย นั่นแหละคืออันนี้อาจจะเป็น trick อย่างหนึ่งคือทิ้งไว้รอบหนึ่งอะครับหลังจากได้มันมาเออเออนั่นแหละนั่นแหละสแกนบอร์ดนั่นแหละไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อหรือว่ามันคือเรื่องจริงนะอันนี้แต่ผมก็ทำบ่อยอยู่เรามันคนเรามันต้องอยู่กับความเชื่อดีวะเป็นไงล่ะความเชื่อเราอะเอาอย่างเรื่อง ไม่ใช่มึงแน่นอนโอ้โห ว้าว โอ้ว้าวเชื่อเกมมันเล่นง่ายจังวะเชื่อโหลดกันมาเยอะๆนะทุกคนพีเอ Golden Spatula เกมดีครับอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผิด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  ตรงนี้ตรงนี้อันนี้เราอันนี้เราใช้ได้ โอ้เกมดีว่ะเชื่อ เกมโคตรดี เล่นโคตรง่าย เอ่อใส่ล่ากันครับตอนเนี้ยขอร้องเพื่อน ขอร้องเลย ใส่ล่าตัวหนึ่ง ขอใส่ล่าตัวหนึ่ง ไม่ใช่มึงเพื่อน ใส่ล่า ใส่ล่า แปลกๆนะ แปลกๆอยู่นะเนี่ย ไม่ทำการเบรก ยังไงนะครับงงก็คือได้โทมมาครับ ไอ้ที่ผมเปิดไปว่าที่ได้ตาสตรีทมา ก็คือเราปล่อยทิ้งไว้อะเทิร์นหนึ่ง ให้มันอ่านบอร์ด ประมาณนั้น ไม่ทำการเบรกเออว่ะ เออใช่ผมมีเบลอยู่นี่หว่าลืมลืมลืมโทษโทษโทษได้ได้ได้ ได้ใครวะไอ้เชี่ยผมสแลมของใส่แบนไปแล้วว่าสแลมของใส่แบนไปแล้วว่าไอ้เชี่ยทำไงดีวะไม่มีแม่เหล็กแล้วด้วยอะต้องรอละมั้งซื้อตัวหนึ่งบาทเพิ่มโอกาสได้ได้ แต่เราโลอยู่โอ้ยเชี่ยเกมเล่นง่ายจังวะไอ้เหี้ย โอ้โห เล่นง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ อ๋อ เออเจสตรีท ซิก แต่มันเป็น blue buff อะซิกอะ ซิกมันเป็น blue buff อะไอ้เชี่ยผมทำ adaptive ไปเลยดีกว่ามั้ง รอก็ได้รอบหน้าเราจะไปวงล้อแล้วรอดูก่อนดีกว่า อยากจะถอดของนะแต่ว่า แต่ว่าผมไม่อยากใช้แม่เหล็กแล้วอะผมใช้โคตรเปลืองเลยตอนนี้ โอเค เหลือแค่สเนโกะกับซามิล่าเนาะไปเวลเก้าดีกว่าวะแต่มันมีคนเล่นแบนซิกวะ ไอโต แบชชั่นเท็กซี่ ไม่ใช่แบนซิกโกลเด้นออก โอเคแบนซิกน่าจะโป่งนะขอดาบดีกว่าไหนดาบกูวะโอ้โหดาบไปแล้วต้องทำ adaptive จริงนะเนี่ยไม่อยากทำเลยอะหยิบแม่งเลยเทียต้องทำ adaptive จริงเหรอวะทำก็ได้เดี๋ยวแบนมันจะไม่มีของเล่น cast อะ ตอนนี้อัพเวลเออผมไปเวลเก้าดีกว่าชิวๆเลยอะไอ้เช่นนี่มันเนียนอยู่ในบอร์ดผมได้ไงวะเทคคี่ผมก็มีแล้วนี่อ๋อไม่มีเทคคี่อ๋อผมต้องลงเป็นไซร่าแทนนี่แล้วก็ ใส่ตัวอะไรแทนดีวะ เทคคี่มีแล้ว อืมห้าบาทสักตัวแล้วกัน เวียก้า เออขายไปแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขายแม่งเลยทำอีคอนเวลเก้าดีกว่า เวียโก้โอเคแวนการ์ดหรอบอร์ดแล้วไม่มีแวนการ์ดอยากจะถอด red buff จากเชี่ยนี่มาใส่ให้ซิกแทนจริงๆว่ะแต่ผมไม่อยากใช้แม่เหล็กแล้วว่าเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมได้ถอดได้ เกมเล่นง่ายเว้ย turn หน้าเราขึ้นได้เลยนะไม่ใช่ turn หน้าดิเอ่อ เอ่อ stage ห้าเราขึ้นได้เลย ทำไมไปตัดเลือดสองอันคือตอนแรกผม slam ไปแล้วไงผม slam ไอ้นี่ <laughs> slam ซันไฟไปแล้วแล้วธนูแม่งเยอะเกินผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีผมก็เลยทำ red buff แม่งเลย โอ้โห เชี่ยเกมเล่นง่ายจังวะอยากจะถอดของมาจังเลยอยากจะเอา red buff ให้ซิกอะอันเนี้ยถ้าเกิดมันได้โชจินอะเดี๋ยวผมจะเอาทำให้แบนอะเนี่ยแล้วผมก็จะทำจะเอาไอเนี้ยมาทำการเบรกให้แบนด้วยถ้ามันได้ดาบอะนะเออได้ไอโคมาเปลี่ยนด้วย ดาบ ไม่มีไม่มีไม่มี อักเมนมาจากไหนวะเนี่ย นาโฟแล้วกัน แทนโชจินเนาะ โอเค อันนี้เรานี่แล้วก็ นี่ละกันเวลเก้าครับเรื่อยครับมีเลือดเป็นร้อยเล่นยันพรุ่งนี้มีใครทำอะไรแปลกๆมาชนเราปะแล้วทำไมเขาไม่เก็บของวะเนี่ย เจ็ด เอ็กโซ อ่ะมีกีตาร์เนี่ย มีตาเดียวมีตาเดียว ได้ดูปมาอันหนึ่งด้วย สวัสดีครับสวัสดีคุณเอ่อ โอนาฟไนท์สวัสดีครับ ไอ้เชี่ยดูแบนไม่ damage เป็นหมื่นเลยของแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะไอโคโรเนชั่นมันได้อ๋อมันได้เวทด้วยนี่หว่ามันได้ได้ได้เวทเพิ่มแต่แบนแม่งเป็นตัวที่เกรียนไอ้ damage แม่งเก่งตัวแม่งเก่งเกินไป ไปเวลกาแม่งเลยเกมไวแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะผมกดไอ้เชี่ยดีนะผมกดตัวดีค้างไว้เดี๋ยวดิ <laughs> ไอ้เชี่ยถ้าเกิดผมปล่อยนิ้วนี่คือแม่งรีแล้วนะ นี่ไงไอ้เชี่ยดีนะ reflex reflex วัยรุ่นน่ะ ไอ้เชี่ยเกือบแล้วกู กูข้ามไมโกะแล้ว reflex วัยรุ่นน่ะ สามิ เบโก้อะ มึงไปแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีคุณณัฐวุฒิครับ เจอแบบนี้ห้าบาทสามดาวต้องเข้าถ้าได้สิบ stat ก็คือเวลสิบเลยอะห้าบาทสามดาวแน่นอน ใส่เกมอวยเพราะสมนิกผิดเรื่องโคโบโกะสามดาว <laughs> อันนี้ก็จริง อันนั้นก็จริง เออใครยังไม่ได้ดูโคโบโกะสามดาวนะครับตาที่แล้วนะ แต่แต่อาจจะเป็นคอนเทนต์นิดนึง <laughs> ไอ้เช่คือผมคิดอยู่เว้ยว่าผมจะเอามันลงหรือเปล่าเกมที่แล้วเอาลงช่องดีไหมโคโบโกะสามดาว เจ้าเวียโก้ผมสองดาวแล้วว่าแล้วแล้วไอ้เชี่ยนี่ผมอยู่ไหน สมิล่าสมิล่าผมอยู่ไหนสมิล่าเออโอเค โอเคโอเค ใครเกินวะใครเกินวะไอ้เชี่ยนี่ดิ นี่ไง Save State Demon let's go ไปเวลสิบดีกว่าครับ มาไม่ทัน เวียโก้เกินเวียโก้ผมใส่ใส่ตายมาแล้วนะ ครบแล้วครบแล้ว แต่ผมอยากเล่นซิกอะผมต้องเอา ผมต้องเอาอะไรออกวะ ต้องเอาโคโบโกะออกเว้ยต้องเอาโคโบโกะออกเล่นซิกแทนเดี๋ยวเอาตาใส่ให้ซิกแทนก็ได้แต่ว่าแต่ว่าผมผมอยากทำมันสามดาวคืนอีกรอบหนึ่งนะไอ้เชี่ยเนี่ย มันสามเทคชี่เหรอเวียโก้ออกดิงั้นนะเล่นซิกแทน ก็ได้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  ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้เอ้ยแต่เวียโก้เราก็อยากทำสามดาวปะผมยังผมพยายามจะเก็บตัวห้าบาทไว้ให้เยอะที่สุดเว้ย ประเด็นเลยนะ ประเด็นเลยคือผมจะเก็บตัวห้าบาทไว้ให้เยอะที่สุด อืมหรือว่าผมต้องขายซิกทิ้ง เล่นเวียโก้แทนเดี๋ยววะ เล่นเวียโก้แทนดีกว่า ผมจะเก็บตัวห้าบาทอะ อาจจะเป็นซามิล่าก็ได้นะตอนนี้ อาจจะเป็นซามิล่าสามดาว กับสิบ Street Demon มันคาใจจริง คาใจจริงๆ <laughs> โอเค เขาจะมีเลือดให้เราเล่นหรือเปล่าสองคนเนี้ยพอเปล่าวะ พอเลยมั้งหลังจากดูโคโบโกะมาหลังจากดูโคโบโกะซามิล่าสามดาวดูเก่งขึ้นมาเลย <laughs> เออว่ะ เออนะจริงๆเชื่อผมว่าซามิล่าแม่งเก่งกว่าแล้วนะเชื่อโคโบโกะมันไร้สาระเกินนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยผมลืมถอดของใส่ให้ในโกะแทงเลยแต่ว่าเราเล่นยังไงก็ได้แล้วชิวๆตอนเนี้ย Nerf board อีกวะล่ะ <laughs> Nerf board ทำห้าบาทสามดาวเอาเลือดไปแลกเฮ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะ nerf board สักสองสามรอบได้อยู่เนี่ย ให้สองคนนี้เขาแบบไม่ตายอ่ะเออเดี๋ยวผม nerf board ดีกว่าเลือดผมมีเป็นร้อยเลยเยอะเหลือเกิน ย้ายของจริงให้ซามิล่าแอนิเมชั่นอีซาเกินเออนั่นดิ ไปผมผมเดี๋ยวผม nerf board ดีกว่า nerf board nerf board nerf board เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้รอบขีบเพราะเดี๋ยวสองคนนี้เขาจะตายก่อนเนี่ยเราเจอเราบ่อยอ่ะอีกคนจะสิบหรือเปล่า ไม่นะเขามีตาเดียวเอง ไม่มีตาเดียวเองเดี๋ยวผม nerf board ดีกว่า nerf ได้ประมาณทั้ง stage นะมั้ง น่าจะ nerf ได้ nerf ได้ทั้ง stage ห้าหรือมั้ง อืมเอาสมิล่าออกก่อนแล้ว โอ้ โอเค โอเค อ่ะ nerf ก่อนค่อยว่ากันเวลสิบไม่น่าตายแล้วเลือดเป็นร้อยอ่ะ <laughs> มันคงไม่ซ้ำร้อยกับสิบ เอ็กโซหรอกนะ ตั้งแต่ผมเล่นเซตสิบสี่มาผมทำห้าบาทสามดาวได้แค่เจอเคกับเบียโก้เองพี่ ลองเล่นเรื่อยๆครับมันไม่ได้ยากนะเซตนี้มันรวยอยู่มันระบบแพ็คมันแจกเงินเยอะอยู่นะ แจกนู่นแจกนี่เลยทำให้จบห้าบาทสามดาวได้บ่อยอยู่นะ เฮ้ยรอบนี้เจอผีนี่หว่าแพ้ปะนี่ ไม่น่าแพ้ฟรีเลยรอบผีเจอผี เออแพ้ฟรีเลยเชื่อลุงนี้ลุงนี้หน้านี่ไปก่อน เฮ้ยชนะดิขอร้อง โอ้แพ้ว่ะ เฮ้ยชนะชนะชนะ เออสวยได้ไม่เสียเลือดเจอผีแล้วเนี่ย รอบหน้าสองคนนี้เขาเจอเราเขาเจอเราแน่ๆ เขาเจอเราแน่ๆสองคนน่ะรอบนี้ผมน่าจะแพ้แล้วมั้ง มันจะแพ้ไหมวะเนี่ยไอ้เชี่ยผมกลัวมันจะไม่แพ้ว่ะ ถอดเบียโก้อีกตัวแล้วกันซีซั่นนี้ได้คอมลุงก็เฉยๆมันไม่บันทึก มันไม่บันทึกโหมดนี้หรือเปล่าครับถ้าโหมดไอ้เนี่ยโหมด rank มันบันทึกปกตินะผมทำได้แต่แซกอย่างเดียวเลยห้าบาทมันดีต่อใจเลือดมันถ้าได้แซกเราต้องไอ้นี่ครับมี auto click อะแซกเลือดล้านอะมีให้เล่นสัก stage หนึ่งอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูชนะได้ไงเนี่ยเพื่อนชนะกูขอร้อง ชนะกูที เออโอเคโอ้โหแล้ว perfect perfect root ด้วยตัวเดียวสรุปแบนซิกมันโดน nerf จริงเหรอครับโคตรแรงมันยังไม่โดน nerf มั้งครับตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่โดนนะวันเกือบทำสิบ เอ็กโซได้แล้วเจอตาที่สามพอดีแต่เจอคนตัดไปมีร้อนอ่ะแบบนั้นอ่ะแต่ว่าไม่ได้เลยครับเขาก็เล่นตามเกมโอเครอบนี้เราเจอ เราเจอคนเว้ยเพราะว่าเราเพิ่งเจอผีไปรอบนี้เราเจอคนนี้เราเจอคนนี้แน่นอน เดี๋ยว nerf บอร์ดไปนี่แหละเราจะได้ save เลือดให้เขา เขาจะได้มีเลือดเล่น นะเจอคนจริงด้วย ผมโดนสิบสี่สามหก สามหกเลยเหรอบ้า ทำได้ไงวะ สามหกเลยเหรอ เออคนนี้เขาแพ้ปะ นี่เขาแพ้บ้านในโตอ่ะ แพ้ไหม แพ้ว่ะ เชื่อชิบาน่าแม่งถึกเกินเอื้อเขาจะตายแล้วว่ะเดี๋ยวเอาโคโบโกะไปไปแล้วโคโบโกะไปแล้วได้ตัดตัวได้ได้ตัดตัวเลือกไปหนึ่งตัวแล้วโคโบโกะเขาน่าจะเล่นเหรอมั้งเออเขาน่าจะเล่นอยู่แล้วบอร์ดเขามั้งนะเล่นปะวะไม่เล่นก็ขายเขาเพื่อน ไม่เล่นก็ขายซะผมขายก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ผมชิงขายก่อนเลยเล่นไหมไม่รู้อะเล่นปะวะไม่เล่นด้วยขายไปแล้วอ๋อโอเคเขาจะตายปะวะรอบนี้ผมเจอผีวะรอบนี้ผมเจอผีรอบนี้ผมผมผมเติมเลย รอบนี้ผมเติมบอร์ด เจอผีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง เซตสิบมาเจอกันอีกทีเซตสิบห้าเลยไหมครับใช่ครับ เซตสิบมาก็เจอกันอีกทีเซตสิบห้าเลย ไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะปรับสมดุลมาดีแล้วผมอาจจะกลับมาเล่นเซตนี้ แต่ถ้าเกิดมันยังเป็นแบบ meta เดิมๆอยู่ผมก็ bye bye เจอกัน เออเขาตายปะเนี่ย ไม่ใช่เขาเหลือคนละชีวิตแล้วว่าฮัลโหลทุกคนจะทำได้ปะวะ ทำได้อย่างเดียวคือผมต้องขายบอร์ดเว้ยผมต้องขายบอร์ดหาไม่งั้นคือเขาตายแน่ ใช่ผมต้องขายบอร์ดหาไม่งั้นเขาตายแน่เลยเขาเหลือคนละชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนเขาเลือดไปไหนกันหมดเนี่ยรอบนี้ผมน่าจะเจอตัวจริงคนหนึ่งแล้วก็สองคนเนี้ยเจอผีผมเจอเจอตัวจริงผมคนหนึ่งแล้วก็เจอผีผมเขาน่าจะมีเลือดไปยัน stage เจ็ดได้อยู่มั้ง ทำได้ปะวะ เงินเหมือนจะไม่พอเลยอะถ้าจะให้พอคือมันต้องขายบอร์ดด้วยแต่เราสิบ street แล้วนะ คอนเทนต์เหรอ เขาสู้กันเองจะตายเออเขาเหลือคนละชีวิตแล้วอะแต่รอบนี้เขาเจอผีผมสองคนน่ะ เนี่ยเจอผีผม เอาไม่ใช่วะ เอาใช่ใช่เจอผีผม น่าจะไหวแล้วผม nerf บอร์ดไปแล้วอะ เออน่าจะไหวอยู่แล้ว โอเค โอเคโอเค โอ้โห โอ้โหโอเค โอ้โหโอเค เฮ้ยมีภาพอยู่ มีภาพอยู่ มีภาพอยู่ถ้าเกิดผมเลิกเล่น สิบ เอ็กโซ มีภาพแน่ มีภาพเลยอะ มีภาพไหมทุกคน ถ้าผมขาย สิบ เอ็กโซ ออกเนี่ยมีภาพแน่นอน โอ้ยไปวะไปวะมันต้องไปวะ เชื่อมันทนไม่ได้ใจไม่นิ่งพอเด้ ไป ฮ่าฮ่าเจอกัน โอ้โหย โอ้โหย มาหน่อยเพื่อนขอร้องละ หนึ่งตัวเนี่ย หนึ่งตัวเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ออก เออกูตายไปเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีคุณอนาวินครับ ตายไหมเนี่ย อ๋อเขาตายไปแล้วคนหนึ่งอ่ะผมเหลือประมาณสองชีวิตอ่ะ รอบหน้าผมต้องฮิตแล้วอะ รอบหน้าผมต้องฮิตแล้วว่าเฮ้ยมาปะเนี่ย เช่นนี้ไปเช่นนี้ไป เช่นมันขาดอย่างละตัวเองโอเค ผมเหลืออีกชีวิตหนึ่งเนาะ ผมเหลืออีกชีวิตหนึ่งอะ เดี๋ยวรอบนี้ผมแพ้ก่อนดีกว่า รอบหน้าเดี๋ยวล็อกช็อปไว้รอบนี้ผมแพ้แล้วรอบหน้าผมก็โลหาวีโก้อีกตัว ตามบีฟเป๊ะๆ ตามบีฟเป๊ะๆ ไม่ตายหรอกเลือดสามสิบอะไอ้แค่ถ้าตายมันก็คอนเทนต์เกินแล้ววะ <laughs> เลือดกูสามสามตายก็คอนเทนต์เกินไปแล้วโอเค มา แล้วเพลง Heartsteel มาด้วยไง เวโก้เพื่อน เวโก้ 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 เวโก้ไอ้เหี้ยโลสุดท้ายแล้วอะถ้ามันไม่มาก็คือไม่มาแล้วอะ เอื้อไม่มา เอื้อไม่มา ไม่มาไม่มา เฮ้ยจีจี เราคลิปนั้นก็สาดูตั้งนานไม่ตายไม่ตายรอบนี้นี่เยอะเลือดเยอะ เฮ้ยจบหลักสูตรว่ะแต่ว่ามันไม่จบแบบเป๊ะๆว่ะถ้าเกิดมันจบเป๊ะๆจริงๆเราต้องอยู่ในสิบ Street ด้วยเว้ย ซามิล่าสามดาวในสิบ Street Demon อ่ะ อันนั้นคือจบหลักสูตรแน่ๆอันนี้เราแบบไม่จบนะเอาเกรดไป สามจุดสาม พอตอนนี้ มีเขินไหมรอบนี้ไม่มีซามิล่าเก่งกว่า <laughs> ซามิล่าจะเป็นเหมือนโคบุโกะไหมไม่น่า ซามิล่าเก่งกว่า เชื่อโคบุโกะมัน damage ไม่มีเว้ยกว่าแม่งจะทำ damage ได้โดนรับ damage ตายห่าไปก่อน คนละภาพกับโคบุโกะเออใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่นๆแน่นอนใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับเติมด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกันเติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน